มีเนี่ย มันไม่มี นก นก นก
เออ แล้วเราเปิดไลฟ์แต่ว่าเรากำลังจะปิดเซิร์ฟเนี่ยนะ เยี่ยมจุง
อีกแค่สิบนาทีเองเนี่ยนะเราจะปิดแล้ว
ยังหรอก เราก็เลื่อนเลื่อนได้นะ <laughs> ฮัลโหล กดแชร์ให้เราหน่อย สวัสดีทุกท่าน ใครเข้ามาแล้ว อุ้ยใครบินอยู่ข้างหน้าเรา
Oh yeah.
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปเอิร์ธ ไปแช่ด่วน
แชร์แล้วแชร์แล้ว
เห็นนะ ใครยืนอยู่บนหลังของข้า ขอดูแมปหน่อย ทำไมไม่เห็นแผนที่วะ อ่า
พี่อี เปล่ายังไม่เปิดแผนที่หรือเปล่า
อืม ไปเลย มีคนยืนบังแผนที่พี่นี่เฉยหรอก เลยไม่เห็น
<laughs> จะถอยหลังฮะถอยหลังให้แล้ว
<laughs> เห็นขาใคร
โอ๊ยตก
อ้าว เออคือเราจะจอดรอแล้ว เข้ามา เข้ามา บินมา
โอ้จับคุณตก
ได้ไหมนะ เดี๋ยวเราต้องลงจอดก่อน
ใช่
อ่ะ ลงจอดที่เกาะนี้ละ โอ้โห น่าสร้างบ้านบนน้ำนะ เฮ้ย ทำไมจอดไม่
บนน้ำหรือใต้น้ำ
บนน้ำดิ เป็นแพ ทำแพเมืองการอยู่บนนี้แหละ เออ เดี๋ยวเราจะไปเปิดแมปกันนะครับ ไป
Let's go
ผมไปด้วยสิสร้างตัวอยู่
จะไม่ล่วงใช่ไหม
ใช่
มันก็มี remote teleport นี่อ๋อแต่ว่าเอิร์ธไม่มีกดรับ เอฟ สอง ก็ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้เชื่อม โอ้มันเป็นน้ำซะส่วนใหญ่เลยนะ
ได้
อืม airdrop ลงในน้ำด้วยเออ
เอ๊ะด้านหน้าน่าจะเป็นเกาะแต่ละเกาะอะ
เออใช่ไหม
เอลองไปเกาะด้านหน้าดู
ปรากฏว่าบินไปแล้วมันเป็นไอ้นี่ภาพสะท้อน หลอก
สุดแบบ
ใช่ โอ้
น่ะน่ะน่ะรับนกไม่ได้ด้วยอ่ะดูท่า
จริงๆนะเนี่ยเป็นน้ำซะส่วนใหญ่อะไรนะเอิร์ธ
อ้าวสุดแบบแล้วจริงด้วย
เออ
เดี๋ยวคุณเอดูแผนที่
นกไม่ได้
เอ้ย
แค่สี่สิบเองเหรอ
เฮ้ยไม่น่าใช่ แปลกๆเดี๋ยว <laughs> ไม่น่าใช่ ตอนนั้นที่เข้ามาเล่นในออฟไลน์มันใหญ่กว่านี้นะ เดี๋ยวลองลองบินไปเรื่อยๆมันจะมีแต่น้ำจริงๆนะเหรอ นี่ไง อ้าวชนอีกแล้ว
เกิดแล้ว
บอกว่ามันแค่แล้วก็ไปสุด
เออกำแพงสุด ของของคอปุ๊ก หรือว่ามันบังคับให้เราลงน้ำวะอุ้ย เอ้ยทำไมไวเวิร์นขี่บินในน้ำได้
ได้ที่ไหนเมื่อกี้ขาจุ่มไปนิดเดียวเอง
อ๋อเหรอ ตกใจ
พี่เอเมียจะสารภาพ
อะไร
ผมอ่าเล่นเกนชินจนชินแล้วแล้วไปเผลออ่ะเก็บไข่มุกด้วยตัว F
<laughs> ไม่นะ
ผมเก็บของตัว F อ่ะ
อาการหนัก
<laughs> แล้วแล้วพอทีนี้อ่าตอนไปเล่นเจนชินอ่าหลังจากเล่น Ark ไป จะเอ่อเนี่ยจะย้ายไอ้ จะ teleport เปลี่ยนในที่ ไปเผลอกดเลขหนึ่ง
อ้าวเท่านี้เหรอ
ก็ขอรีโมทขอเผลอไปเอารีโมทไอ้ teleport ไว้เลขหนึ่งไงของไอ้ Ark แต่ทีนี้พอกดเลขหนึ่งมันเป็นการเปลี่ยนอ่าตัว
อืม
เอ ไม่ผ่านวันเล็กไปไหมคุณเอ
เหมือนไม่ใช่อ่ะเหมือนมัน มันห้ามบินหรือเปล่าวะ ต้องลองไปจอดเกาะตรงนั้น
อ่ะคุณเอจอดก่อนตรงนี้
แมปหมกแมปผมก็เต็มอยู่นะ
ไม่แมปอะเต็มแต่ว่ามันกั้น
มันให้ย้ายไอ้นี่เหมือนในของไอ้นี่หรือเปล่าของเจเนซิสหนึ่งหรือเปล่า
จะทำ โหดขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนะมันไม่ใช่ ดี แอล ซี หลักนะ มันเป็นแค่มอด
เนี่ย
ดี แอล ซี เฉยนะ
หรือว่าเราต้องลงน้ำไม่ใช่เดี๋ยวลองจอดเกาะหน้าแล้วเราว่ายน้ำดู
มันหนึ่งในสี่ของแผนที่เองนะเนี่ย
ใช่ แต่มันเป็นน้ำ วันนั้นน่ะ วันนั้นตอนเลือกเกิดอะ เกิดตรงกลางแมปเลยนะ ไม่ได้เกิดตรงนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่ได้อยู่ดีคุณ
เอ๊ะ มันต้องมีวิธีสิ
เดี๋ยวผมมา ยอมตายแล้วไปเกิดแบบไปเกิดโซนอื่นได้ไหมแล้ว
เออลอง
ลองดูลองดู
พี่เอลอง ไปดู
ลองดู
แต่วันนี้ผมอยู่ไหนไม่รู้ตรงมีโขดหินมีปะการังอะไรพวกเนี้ย หาที่ตายไม่ได้เลยพี่ไม่มีสัตว์มาตีเลยอ่ะ
ลองลงน้ำ
ที่รู้ตอนนี้สัตว์ไม่รู้ไปไหน ลองลงแล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้
ค่าอาหารไม่ลดด้วยไม่มีทางขึ้นด้วย
หรือว่า map bug เหรอ ว่าตอนนั้นยังบินทั่ว map ได้อยู่เลย หรือว่าเราต้องปลด quest อะไรก่อน เฮ้ย เห็นพืชเรืองแสงในน้ำด้วย พืชหรือตัวอะไรวะ มันว่ายน้ำได้ด้วยอ่ะ
น่าจะสัตว์
ถ้าเราอยากจะไอ้นี่เราต้อง เอ๊ะ remote teleport ไม่มาเหรอ หรือว่ายังไง อ๋อหรือว่าต้องเรียน engram ใหม่ ใช่แล้ว ข้าต้องเรียน engram ใหม่
ทำไมหรือ
เพราะว่า เพราะว่าตอนย้ายมา engram หาย โอ้อยากจะบอกว่าอยากจะร้องไห้มาก วิตัวอะไรโคตรใหญ่เลย
ไปมาเพียบ
มันมันมีที่เกิดแค่สามที่เองนะพี่เอ
หืม
ไม่มันมีที่เกิดแค่สามที่เองอ่ะ
เกิดสามที่ คุณต้องเอา remote teleport มาไหม
เข้ามา
เอามาอยู่ใช่ไหม ลอง teleport ดิ
ใต้น้ำ
มีแต่ green เหรอ เอ้ย ทำไมเหลือมีแต่ green
ไม่ได้เข้าเผ่าใช่เหรอ วาร์ปได้เหรอ เอสัตว์ไม่มีเลยเนี่ย ไอ้มอนไอ้มอนสัตว์อีกมอนหนึ่งเข้าด้วยไหมเนี่ย
แต่โหลดเข้ามันมาแค่สิบสี่ mod เองนะ
ก็นั่นแหละทั้งหมดมันมีสิบสี่มอด
อ๋อเข้าอยู่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่แสงลำไรลำไรเนี่ย
เจอแต่เคนโตอ่ะผมวิ่งอยู่เนี่ย
อืม เฮ้ยมันแปลกๆแล้ว ตอนนั้นรู้สึกว่ามันบินได้มันทั่วกว่านี้นะ โอ้ลองบินดูเลยง่ายสุด ขออนุญาตบิน
มันมี mod เสริมของมันอีกหรือเปล่าพี่
พี่ก็ลงมาแล้วนะมอดเสริม
อะไรวะฉลงฉลามไม่มีเลย
แต่ปลาอะไรไม่รู้อะเรื่องแสงอะ
แต่ก็สยอง ตอนไม่เปิด ไอ้ชั่นหัว กดตู้ก็ไม่ใช่
เนี่ยเหมือนมันมีมันมันเป็นบางโซนเหมือนมัน มันมืดจังวะแป๊บนึงนะ ปรับแกมมาก่อน การปรับแกมมาไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยมืดหนักกว่าเดิมอีก
ไม่ขาว
ปีกมันแสบตาถอดปีกออกก่อน
แต่ปลากระเบน
เดี๋ยววาง teleport ให้อะมี teleport กันอยู่ใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยอย่างนั้นเหรอ เนี่ยเปิด เปิดเป็นสาธารณะละ
สั่นมากๆอ่ะ แบบนะ
เห็นไหม ลองวาร์ปมาดูเนี่ยเป็นโซนใต้ของแมป
หึแล้วคุณเอมาได้ยังไงเนี่ย
ใช้อำนาจการทะลุบาเรียมา
ใช้อำนาจมืด
เหมือนยังสร้างเหมือนยังสร้างไม่เสร็จอ่ะ
ใช่ปะเหมือนมันปิดเอาไว้อะ
เออเหมือนยังสร้างไม่เสร็จอ่ะ
เฮ้ยแต่ก่อนหน้านี้มันเสร็จไปแล้วนะ มึงบอกคุณเจมาต้องหาแมปอื่นเล่นก่อนแล้วมั้ง
เพราะว่าต้นมกต้นไม้ต้นไม้ยังไม่มีเลยเหมือนยังสร้างไม่เสร็จอ่ะ
อืมมันยัง
ไปสร้างเองเลยคุณเอ
<gasps> ต้องใช้อันเรียวเนี่ยนะ
ใช่ปวดหัวดิผมไปนั่งทำได้แป๊บหนึ่ง กระบาลจะกระบาลจะแตก
เออมันเป็นทะเลทรายล้วน
ใต้น้ำก็ยังไม่มีอะไรเลยไม่ใช่เหรอ
ๆเฮ้ย
ใช่ใต้น้ำยังไม่มีอะไรเลย
มันเคยเสร็จไปแล้ววันตอนนั้น
Oh yeah.
อย่างวะ
เสร็จแค่เสาเขียวเสาเดียวอ่ะ
เฮ้ยมีเสียงดนตรีด้วย อืม texture แถวนี้ก็ยังเป็นดินน้ำมันอยู่เลยอะ
ยังเป็นเหลี่ยมๆไปเลยยังไม่เสร็จเลย
ลองลองแบบนี้ไหมล่ะพี่เอ
แบบไหน ต้องบอกเจว่าแมปนี้มัน กับ
หกแค่หกร้อยเมกเองอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ มีหมีแพนด้าด้วย
แมปไฟล์ตั้งสี่กิกเลยนะ มันจะไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
นั่นสิ ไม่ please วาร์ปกลับไปเสา ส่งตัวละครกลับดีกว่า
อืม ก่อนที่จะพังพินาศได้มากกว่านี้
<laughs>
แต่ไอโซนตรงนี้สวยนะ แต่จะเล็กเกินก็ไม่ไหว แมปตั้งใหญ่ ขนาด
เล็กมากอ่ะโอ้สี่กิกอะ
เออ ขนาดไฟล์สี่กิก แต่ล็อกให้อยู่แต่พอในโซนนี้ มันก็สวยแหละ ไอโซนที่มันทำเสร็จแล้วอะ
แต่ไม่มีสัตว์อะไรเลย
เออ
มีมีนิดเดียว
แต่ไฟล์ใหญ่อลังการ ดีฮะ แอด หวัดดีครับ ฮ่า แย่จุง แมปอะไรกันเนี่ย นี่มันแมปอะไรกันฮะ พาลูกรักกลับบ้านก่อน
มาแล้วมันเป็นสี่กิกเลยว่ะ
ฝากหวัดดีตองด้วย ใครวะ ผู้ใดนี่
ไปหรือ
ไม่รู้อ่ะ เขาบอกฝากหวัดดีตองด้วย ใครนี่
ยูฮูยูฮูยูฮูน่าจะขานี้แหละ
<laughs> ฮ่า หรือว่าเราจะต้องไปดูแมป แมปเล็กแทน ยายเลว เอือ
แต่ที่รู้เอาออกแน่
ใช่ ถ้าจะเล็กขนาดนี้
แล้ว แบบโอเคผมส่งเข้าในดิสแล้วนี่
อ่าฮะ ติดปีกละ ออร่าอันสวยงาม เอ๊ะ
ไปนอนดีกว่า
ทำไมต้องหลุดทุกครั้งด้วยเนี่ยชุดเนี่ย
อ่ะ บี คิดถึงจุง
ฮะอ๋อไปแล้วไปแล้วนอนดีกว่า
อ้าว ชิบหาย
พรุ่งนี้ตื่นเช้า
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคครับ ไปนอนแล้วเหรอ
เขามาแล้วเขาก็ไป
ฮ่า เสียใจ แอดลองแย่ยัง แย่อิหยังวะ ลองแย้ แย้ยัง สัตว์ใหม่ใหม่ เจเนซิสสอง มันมีมาให้ลองแล้วเหรอ สัตว์ใหม่ เจเนซิสสอง อิหยังนี่ โอ้ย ทำไมเตียงบ้านครูดาวเตียงดำ
หืม ไปหลุดหลุดบ่อยยังไง
อะไรหลุด
แกงอ่ะ
อยู่ดีเข้า เข้าเกมมาเราก็แช่ออนเซ็นก่อนเลย
ไปเกิดตรงไหนเนี่ยคุณดี
เนี่ยเกิดอยู่ข้างใต้บ้านเนี่ย แช่ออนเซ็นอยู่ อ่ะ แล้วก็ขึ้นห้องมาแล้ว
โหลดไม่เสร็จ
อืม นี่เรากำลังเล่น Ark Version The Sim
Oh yeah.
โอ้เย่ โอ้เย่ น้องๆ ปีกคือสยายแสบตามาก
พี่ก็แสบตาไปอ่ะ
อืม กด Backspace ให้มันลบตัวเขียวๆออกก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ดีนะ บ้านสวยงาม เอ๊ะ นี่มันคุ้นๆจังเลย
ทำไมขนาดผมดูแล้วมันแค่หกร้อยแปดเมกแต่พอไปดาวน์โหลดจริงมันสี่กิกเลยอ่ะ
เหมือน เว้ย โดนแกงเหรอ
ใช่พี่ไอตัวที่ผมส่งลิงก์เข้าในดิสใหม่อ่ะ
อุ้ย สวยจัง
อีกแล้วหรือ
วัดดีจริงปะเนี่ย มันจะสวยอยู่นะ
ใช่มีมีแพนด้าด้วยพี่
อืม ดูสวยจังแฮะ
ตัวกับลิแต่ไม่รู้มันจะโดนแกงอีกเหมือนเดิมไหมนะ
มันบอกว่าเนื้อหาที่จำเป็นต้องใช้ ใช้พวก ดี แอล ซี หลักด้วยเหรอ
หมายถึงอันใดหรือ
ไอเนี่ย มันต้องใช้ ดี แอล ซี หลักไง เราต้อง รีแมปก่อนหรือเปล่านี่
น่าจะต้องอย่างนั้นนี่
ต้องไปนอน
เพราะถึงเวลาแล้วนี่
มันชักจะเลยเวลาแล้วเดี๋ยวเราเราประกาศเตือนภัยก่อน
ประกาศเตือนภัยสิบห้านาทีนี่เอ๊ะแล้วไอ้หัวใจอันนี้มันคืออะไรไม่ วันนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวซะงั้น
เดี๋ยวเปิดเปิดไพมอคิตันให้ผมไปนี่ด้วยนะพี่เอ
อะไรอ่ะ
พอไปไอ้ปกติก่อนก็ได้ไว้ย้ายไปไอ้
อ่าฮะ
แมปไอ้ใหม่
โอเค
โอ้โห Ark สองดี ไม่ใช่ Ark สองดีไอ Ark เกมสมัยก่อนเออต้องสองดีถูกแล้ว
คือไง
เออมันเป็น คุณเอเคยเห็นต้นไม้เกมสมัยหนึ่งเก้าเก้าหกหนึ่งเก้าก็ประมาณนี้ไหม
อ่าฮะ
เออที่มันเป็นสองดีเออมันเอามาทำเป็น mod
มัดอะไร
อ่า mod แบบนี่แหละแต่ว่าเป็นภาพสองดีหมดเลย
เหรอ ช่างกล้า
<laughs>
อันไหนครับอยากส่องดูจัง
หืม เอาอยากตอบตัว
ขอขอขอลิงก์ดูหน่อยจะไปส่องดู แต่โดนโดนขนาดไฟล์ของไอ้ หมัดแบบนี้แกงอ่ะมันบอกว่าขนาดไฟล์หกร้อยเมก
อ่ะนะพออ่า
ดาวน์โหลด สิ
เอาเอาลงให้ดูแล้ว
เจมินิจะรีเซิร์ฟนะ คุณเจมส์
ไอ้เกมเขาผิดห้องหนีไป
ก็สวยอยู่นะ น่าน่าเล่นอยู่นะ
สองดีนะ
อ่าใช่
ภาพเหมือนเกมสมัยก่อน
มีคนนอนไม่ล็อกประตูห้องว่ะ จัดการ อุ้ยห้องครัว มีต้นไม้ด้วยเหรอ ไอ้ตู้นี้ทำอะไรได้ ตั้งสวยๆเฉย
เดี๋ยวก็ตั้งสวย
Cook raw food when inactivate นี่ไงทำเนื้อสุก เตาย่างเนื้อ โอ้โห อย่างเร็ว เดี๋ยวนี้เขาไม่ย่างกับฟืนกันแล้วนะ
ๆเขาย่างกับเตาแก๊ส
สวัสดีครับ
ครับผม
ดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อืม
พี่ทำไมผมทำไมผมทำไมผมหลุดอ่ะ
พูดอะไรอ่ะ
เนี่ยผมผมผมหลุดออกจากเกมแล้วเนี่ย
อยู่แบบไหนอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่ยังไม่ถึงเวลาปิดนะ
เหรอ
เอาเหรอเอาออกมาแล้วว่า
เหรอ
จะออก
ก็อีกสิบห้านาทีเองก็ออกไปก่อนเถอะ
ออกรอก่อนก็ได้
อ่ะพี่แล้วถ้าเราอยู่ในเกมมันจะเป็นมันจะเป็นอะไรไหม
อ่าเด้งหลุดอยู่ดี
ก็ มันจะเด้งหลุดแต่มันไม่ดีเท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในที่ปลอดภัยอ่ะ
มันก็จะเด้งออก อืม
ก็ที่ที่ผมเล่นนะผมผมพูดจริงนะผมว่าถ้าออกก็ออกมาอยู่ในป่านะผมไม่เคยได้อยู่ในบ้านไม่อยู่
ไม่ได้ เพราะว่าอันเนี้ยเซิร์ฟมัน
ใช่ไหม
run ยี่สิบสี่ชั่วโมง สัตว์มันจะไม่ได้หยุดนิ่งนะ ถ้าเราออกเกมตัวเราก็นอนอยู่ในป่าอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้
ก็คือ อืมเข้าใจแล้ว
เราต้องวาร์ปกลับบ้าน
เมื่อกี้พี่เขาบอกให้คราฟเตียงผมก็ยังไม่ได้คราฟเตียงไม่คราฟอะไรเลยผมชิว
<chuckles> ชิวพอเราตายแล้วมันจะหัวร้อนไงพอเราแบบเฮ้ยของเอาไม่ได้อะไรประมาณ
ลุกจากเตียงไม่ได้
เกมมอดนั้นไม่ผ่าน
เออ
ไหนอ่ะฟังเกนเหรอ
เหมือนเออ เหมือนมันไอเนี่ย เหมือนมัน remap ใหม่แล้วแบบเหมือนมันจะทำใหม่อ่ะ
แมปมันใช้ได้แค่หนึ่งในในสี่อ่ะ
หนึ่งในสี่เอง ทำเสร็จแค่หนึ่งในสี่
อ๋อ
หาหา map อื่นดิ
นี่ก็ได้นะอันนี้ผมเคยลงไปเล่นแล้วมันก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันนะ
ตัวไหน เอามันที่มันมีเสร็จแล้วมีไหม
ที่มันเหมือนที่มันเหมือน Genesis อะอันเนี้ย
อืม
แต่ว่ามันสวยมากเลยนะแต่ว่าผมลงไปเล่นแล้วไม่ไม่ไม่นั้นเลยจุดเกิดมีจุดเดียว
เหรอ
ไปว่าสร้างไม่เสร็จ
แมปใหญ่มหาศาลเลยแต่มันสวยมากเลยนะสวยจริงๆอ่ะแบบ
อืม ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนดีกว่า เซิร์ฟเปิดใหม่ผมค่อยเข้ามา
แล้ว ไหนน่าเล่นบ้างอ่ะ
map mod เหรอ map นี่ไงอามิสาปะใช่ไหมอามิสาไหมมันอ่านว่าอามิสา